กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในในวันนี้ก็เป็นวันดีมากเลยนะครับผมที่ลุงนั้นได้ทำการ login แล้วก็ได้การ์ดพริวมานะครับผมใบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลุงก็ได้ทำการกดรับน้อง Evolution Little Pill มานะครับผมแล้วเอามารีวิวให้กับพวกเราดูในวันนี้เนาะส่วนน้องพริวนะครับผมความสามารถเด่นๆของน้องเลยในตัวน้องที่เป็นความสามารถประจำตัวนะครับผมก็คือความสามารถในการก่อสร้างหรือว่าตกเมืองของเรานะครับผมแล้วก็ผุดแลนด์มาร์คบนพื้นที่ใกล้ๆเนาะน้องจะเป็นตัวละครที่ victory ไวมากนะครับผมแต่ถ้าว่าความสามารถนั้นมันอยู่ใน costume อีเออ costume จริงๆของน้องที่ไม่ใช่ costume แจกอะเออที่เป็น costume จริงๆอะเออ ตัวนี้ก็เลยไม่มีไงพอไม่มีแล้วจะโหดหรือไม่ก็ต้องไปดูนะครับผมกับความสามารถที่น้องมีเนาะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายนะครับผมในพื้นที่นั้นเนาะพื้นที่ฝันร้ายนี้ก็จะตัดไฟนะครับผมและถ้าเกิดว่าศัตรูจะ victory เนาะพื้นที่ตัดไฟนี้ก็จะทำหน้าที่ที่จะไม่ให้ศัตรู victory ก็คือเมืองนี้หายไปเลยจาก map นะครับผมก็จะแก้ได้โดยการผ่านสอง turn หรือไม่ก็ศัตรูมาตกเมืองของตัวเองอีกรอบหนึ่งพื้นที่ฝันร้ายก็จะหายไปเนาะแล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับผมมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ว่างเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าการย้ายนี้จะก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือไม่แต่คิดว่าไม่อืมเพราะว่าเอาว่า combo กับความสามารถ ประจำตัวของน้องแต่ซึ่งเราไม่มีไง เมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับผมได้รับเมืองคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับผมไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับก็จะเป็นการป้ายสีของเมืองของฝ่ายตรงข้ามเนาะ อืมก็ดูรู้แล้วก็ เล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับผมลุงพยายามจัดจี้ให้เหมาะกับเออไม่ใช่เหมาะสิจัดจี้ให้เหมือนกับที่เขาทำการแจกมานะครับผมเขาจะแจกจี้ดังต่อไปนี้ให้น้องพิวเนาะมาเล่นก็คือจี้ที่มีชื่อว่า นี่โดรนนินจาลิตเติ้ลพิวนะครับผมแต่ลุงไม่มีโดรนนินจาลุงก็เลยใช้รองเท้านินจาเฉยๆแล้วก็ หมวกไทเทเนียมนะครับผมลุงมีแต่หมวกไทเทเนียมโจมตีลุงก็ใช้หมวกไทเทเนียมโจมตีแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่เหมือนสุดก็คือ Jetpack Switch Double Wing นะครับผม ส่วนอันสุดท้ายที่เอามาเนาะเพราะว่าน้องพิวไม่ได้มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมก็เลยเอา ไอ้นี่มา แต่ไอ้นี่มันแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าทำไมคิดว่าน่าจะออกนะครับผมเอาเป็นว่าเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่า Little Pill ที่ไม่มีความสามารถของน้องพิวนั้นจะโหดหรือไม่ Let's go นอตรอในตาแรกนะครับผมเรามาเจอกับน้องบริบริเพื่อนซีน้องดีดีหรือเปล่าไม่ใช่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ดีดีเพื่อนซีพริว แต่พริวเป็นเพื่อนดีดีหรือเปล่าเราต้องมาฟังจากปากพริวเองนะครับผมส่วนบริบริไม่เกี่ยวบริบริเหมือนเป็นสายโจมตีเลยอะบริบริน้องไม่ใส่หมวกมาเหรออ๋อน้องมีหมวกอยู่แล้วนะครับผม อู้ มีแต่จี้ที่ลุงไม่เคยเห็นมีแต่จี้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ เออเหมาะกับน้องบริบริดีนะครับ เขาไม่ทอยเบิลเหรอ อ๋อเขาไม่ได้ซื้อการ์ดนางฟ้ามาน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้าทำไมทำอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยต้องมีอะไรลองอีกละ
สี่
ปิ้วโอเคแล้วเราก็จะทำการมาตรงนี้นะครับ
พื้นที่พิเศษ
แบบนี้เป็นต้นโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ตาฉันแล้ว
โอเคแล้วก็ทอยเรื่อยๆ จนกว่าไอ้ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของเราจะติด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยเห็นไหม มันติด มันติดครับทุกคนใครว่ามันไม่ติด
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มันติด
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วเราก็จะเล่นน้องเป็นสายล้มเหรอ ถ้ามีโอกาสโจมตีเขาก็โจมตีไปก่อนเถอะ
เจ๋งอ่ะ
เออ เขาคงไม่ย้ายเราไปนู่นหรอก เก่งมากครับผม เหมือนว่าเขาก็จะเล่นเป็นสายวิกเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าลุงคิดไปเอง โชคดีแค่ไหนที่ลุง ดันมาตรงเนี้ย น่าจะโชคไม่ดี เขามียกเว้นค่าผ่านทางครับแล้วเขาก็กลับเมืองเขาครับ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองครับแต่เรามีอะไรระเบิดตามใจฉัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นไง
ตาฉันแล้ว
อย่าตามใจเรามากนะเดี๋ยวเราเคยตัวนะครับผม ทอยสิบสองไป โอ้ยเป็นตัวละครที่ทอยแม่นมากเลยอะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไลกาช และ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ติดบ่อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผมมันจะเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยมันติดบ่อยจริงวะ เฮ้ยมันติดบ่อยจริงนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดบ่อยจังโอเคมีดูด้วยเหรอ
ตาฉันแล้ว
บางครั้งก็เพิ่งรู้ความสามารถของน้องนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่ามันก็เป็นจี้ที่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะเนาะโอ้
เลือกเมืองที่ต้องการ
โอเคครับน้องพิวทำความปรารถนาของลุงให้เป็นจริงหน่อยครับผมก็คือการล้มเขา
พื้นที่พิเศษ
เพราะว่าลุงเป็นสายล้มนี่เกิดมากรีดเลือดออกมาก็ไหลไปคำว่าล้มละลายนะครับผม โหดจริงเลย
หก
หรือว่าที่เราชนะเพราะว่าเรามาเจอกับน้องบรีบรีถ้าเกิดเราไปเจอกับ เอ่อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
จอห์นวูชีหรือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเจวอลเราก็อาจจะแพ้ ก็เป็นได้ใช่ไหมล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ทอยสิบสองไปเลยนะครับ เห็นระเบิดตามใจฉันนี้มันออกดีจังเลยอะ เฮ้ยหรือว่าเราประเมินน้องพิวต่ำไป
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ใช่น้องพิวโอ้ย ชอบจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวก็ติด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  เอาไปไกลเฉย
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปซื้อตรงนู้นไม่ได้ละเพราะว่าเราผลักน้ำบังตัวเราเอง มันไม่มีก่อสร้างเหมือนเกมเศรษฐีสองนี่ก่อสร้างแบบ ก่อสร้าง
เจ๋งอ่ะ
ที่ตก ร้านค้าเงี้ยไม่มี โอ้ยทำไมลุงถึงคิดถึงเกมนั้น ไม่นะ ลุงกำลังโดนตกหรือเปล่า
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลัง
โอเคครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็น่าจะหนีไม่พ้นสายวิกแหละ ว่าสายล้มเราเมืองไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ตาฉันแล้ว
ทำอย่างนั้นจริงเหรอพิว ไม่ใช่พิว เราคือพิว
สอง
นั่นคือบริบริ แต่ตัวเล็กเหมือนกันไงหน้าตาก็เหมือนกันผมก็สั้นเหมือนกัน ใครมันจะไปไม่งงลุงก็งงสิครับผม ลงตรงนี้ ดูด ดูดเลยไงดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้วเอ้ยทอยดูดแล้วเธอสิบสองสิครับ
ตาฉันแล้ว
เขามีกันวิกหรือเปล่าไม่น่ามีเนาะ
สิบสอง เสี่ยงดวง
ไม่ใช้ครับ เมืองแพงด้วยนะเนี่ยใช้ไหม
ใช้การป้องกันไหม
ใช้ครับเมืองแพง
ใช้การป้องกันไม่นะ
เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสใช้แล้วเดี๋ยวจะชนะแล้ว
เบือนได้แล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เออทอยสิบสองเอ้ยทอยไม่หกก็แปด หกก็แปด ออกแปดโอเคชนะละ
แปด
เฮ้ยลุงดูถูกน้องเกินไปหรือเปล่าจริงๆน้องก็โหดนะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เออ โหดเพราะว่าจี้แหละ ใช่ปะ ไม่ใช่โหดเพราะว่าลุงครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
งอ ตาต่อไปนะครับผมเราก็เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนห้องเปลี่ยนแมปนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนและได้เป็นคนที่สอง
เป็นโหมด อ้าวไม่ใช่สิโหมดกับห้องอันเดียวกันนี่เป็น อ่า first class นะครับผมห้อง สิบ เอ็ม เนาะ พร้อมกับด่านตกปลานะครับผมมาเจอกับเซียงหลิง ที่มีชุดกังหนาวด้วยแล้วเราก็ได้ปาร์ตี้ตัวใหญ่ที่สุดด้วยในตานี้นะครับผม อ๋อแต่เราไม่ได้คนที่หนึ่งหรอ เอ้าทำไม
Double สี่
ทำไมอ่ะทำไมเราไม่ได้คนที่หนึ่งทำไม ทำไมทำไมเหรอทำไมล่ะ จริงๆเราควรมีป้ายสีเป็นของตัวเองสักหนึ่งอันเนาะ ก็นั่นน่ะสิ อุ๊ยตัวใหญ่กว่าเราแล้วครับ ปล่อยไปก่อนครับ ให้เขา ละเหลิงใจไปก่อน ละเหลิงใจ
Double สี่
ละเริงใจ เริงใจ ประมาณนั้น อือฮึ
ห้า
ข้อห้าครับ จบเทิร์นเหมือนเขาจะได้ไปสายวีแล้วเนี่ย ไม่ ระเบิดตามใจฉันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหม โดนระเบิดเลยโบบ หายเลยโอ้ โอ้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 ยเรามีความสามารถวาร์ปตอนเริ่มเธออยู่นี่
Double สิบ โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ทำไมไม่ไม่ติด ตกปลาครับ กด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  ลุงได้ทำการเรียนรู้แล้วว่ากดไม่ต้องเสียงดังก็ได้เนาะ เพราะทุกทีกดแล้วเสียงดังแล้วมัน มันก็ไม่ได้อะไรนะเออมันเหนื่อยด้วย
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ เรียบร้อยครับ
สอง
โบะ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 
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทำการเบิ้ลอีกสองครับ โบะแล้วก็ทำการ
สอง
อ้า ทำไมล่ะ
ป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อ๋อคุณทำกับเราเกินไปแล้วนะ โอ้ยเจ็บปวดลุงเจ็บปวดที่สุดเลยครับ โอ้ยทำไมการถอยเบิ้ลไม่ติด ทำไม ทำไม แล้วเราก็จะตกปลาแพ้เขาเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมระเบิดตามใจฉัน เลือกพื้นที่ที่กำลังจะไปไม่มีนะครับผมเพราะว่าเราเปลี่ยนพื้นที่นี้ตรงแล้ว
ตาฉันแล้ว
เปลี่ยนพื้นที่นี้ตรงแล้วคือ โบะมา กดไป จ้า ขอหน่อย นี่ เสียงช่วยได้นะครับผมเชื่อลุง เมื่อกี้ลุงยังบอกว่าเสียงช่วยไม่ได้เลย รองเท้านินจ้าเหรอ ไม่อยากไปอ่ะยังไงเราก็จะได้ทอยสิบสองอยู่แล้วลุงเล็งแบบ แลนวิกตรงนี้อยู่แล้ว
สิบสอง
แลนวิกอะไร วิกอะวิกแบบตรงเนี้ย
ตาฉันแล้ว
เออทอยเบิ้ลสองอย่างเงี้ย เออ
สอง
เออแล้วก็ก่อสร้างแลนด์มาร์คทั้งหมดอย่างนั้นอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เออไม่ติดเลยเหรอโอ้ my god เออได้ห้าด้วย ติดหน่อยเหอะมันจะได้สวยๆเออไม่ติด กดเออ กดโบะโบะ อ๋อทอยขี้สาม อ๋อโอเคชนะละ โดยที่ไม่ต้องติดก็ได้
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผ้ล
โอ เอาไปเลย เฮ้ยน้องโหดนะเนี่ย เฮ้ย โหดจัง
ฉันคือ
โหดจังโหดจริงโหดจริงจัง
นักลงทุน
นตสทนะครับผมในตอนสุดท้ายเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อืมมาอยู่กันในด่าน
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยกดการชนะใหม่
รถแท็กซี่ นะครับมาเจอกับใครนี่
ชนะด้วยการแข่งรถ
อืมทำเป็นไม่รู้จัก ทำเป็นไม่รู้จักมักจีไปได้ลุง อืมเจ้าวัวลืมตีนอืมโตมาได้เพราะใครกันอืม อย่าพูดอย่างนั้นนะ
ตาฉันแล้ว
อืมถอยเบอร์สองไปเลยครับอืมพอก่อนลุง
สอง
อืม ยังไม่หยุดอีกเหรอ โอเค เดี๋ยวขอว้าไปตรงนี้แป๊บนึงนะครับผม เพื่อทำการก่อสร้างทำให้เป็นแลนด์มาร์กก่อนเนาะ ถ้าไม่เป็นนะครับผม ก็อย่าไปแคร์นะครับแล้วก็บินมาตรงนี้เลย
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เราต้องผ่านจุดสตาร์ทให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อที่เรานั้นจะได้ทำการสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
พื้นที่เป้าหมาย
อืม ไม่มีเรื่องคุยแล้วเหรอ ไม่มีแล้วครับผม โอ้ยังไม่ออกอีกครับผม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็แล้วแต่ตาเนาะ เขาทำการซื้อต่อเมืองของเราไปแล้วครับ
เย้
เออถ้าเกิดว่าเรามีเมืองผุดก็ดีนะเนี่ย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ถึงว่าแหละเขาให้ใส่ อ่าโดรนนินจามาแต่ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่าลุงคิดว่าโดรนนินจามัน
ตาฉันแล้ว
อืม <laughs> อยู่ๆนึกจะจบคำพูดก็จบไปเลย ง่ายๆอย่างนี้เลย อ่าทอยสองไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราไม่อยากขึ้นรถ เราก็จะทอยสิบแทนเหรอ เฮ้ย เราทอยสิบไม่ได้นะ สวยละ โบะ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 เอาเอาเอากดก่อสร้างก่อน รองเท้านินจาอีกแล้วเหรอ รองเท้านินจามันนี้ โยโจะ
ตาฉันแล้ว
ก็ยังไม่ติด ทอยสี่ถอยหลัง สิบสองเลยก็ได้ ใจใจ
Double
เออ
สิบสอง
โบะ แล้วก็ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว การทอยถอยหลังนี่
ที่เป้าหมาย
โดนลบด้วยเหรอ ฮะ
Let's go!
ไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลย เออแต่ว่ามันก็ make sense เนาะ ถ้าเกิดว่าเราทอยถอยหลังอะ มันก็จะ หรอ ไม่คิดว่ามันแปลกเกินไปหรอ ทำไมด่านนี้ victory ยากจังเลย เบิ้ลสองนี่
Double สอง
ไก่ขันด้วย ประเด็นคือไก่ขันนะครับ
สาม
อ่า ถ้าเกิดว่าเราทำการทอยเบิ้ลสอง อ่า ไม่ต้องละ จบเกมละ สองสามได้หมด แต่ไอ้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ติดแล้วครับ มันเป็นอะไรล่ะครับ อ่ะ เพื่อติด ขอหน่อยกันแล้วกัน กดก่อสร้าง ก็ยังไม่ติดเนาะ เอ๊ะ ลุงไปทันมีความหวังอะไรกับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะ เออ อ่ะ มันไม่ติดก็ปล่อยให้มันไม่ติดไป แต่ยังไงเราก็ชนะแล้วนะครับผม
นักลงทุน
เฮ้ย เป็นตัวละครที่แจกแล้วโหดอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม สำหรับน้องพิวเนาะ พูดอย่างนั้นได้เหรอ อืม ก็ไม่ จากที่ชนะมาก็ชนะด้วยความสามารถของน้องไหม ก็ใช่ ความสามารถในการวาร์ปไปยังพื้นที่ว่างเปล่า ความสามารถ รับเงินคืน ยิงก็ ถึงแม้ไม่ได้ใช้แต่มันก็ออกอะเนาะ อืม ก็ขอบคุณที่แจกมานะครับผม หวังว่าในอนาคตก็จะแจกอะไรอย่างนี้อีกนะครับ จากคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ส่วนใครที่หวังจะแลกนะครับผม อัญมณี costume ของน้องก็สู้ๆกันละกันเป็นกำลังใจให้ แต่ costume นี้ไม่ได้เป็นความสามารถหลักของพิวนะครับผม ความสามารถของพิวอยู่ในความสามารถของ costume ที่ต้องจ่ายเงินเท่านั้นเนาะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บมบม